มหายุทธสถานภพ ตอนที่ห้าร้อยสิบห้า เปรี้ยง ตรงขอบฟ้าไกลโพ้นมีเสียงคำรามดังก้องอย่างต่อเนื่องทหารม้าเหยียบอนัตตาจนแหลกละเอียดแล้วมุ่งหน้ามาสิ่งที่ทุกคนกำลังขี่มาคือกิเลนกาลสีดำความเร็วดุจสายฟ้าในชั่วพริบตาเศษเงาสีดำเป็นสายก็ปรากฏขึ้นกลางอนัตตา ขี่กิเลนกาลสีดำสวมชุดเกราะสีดำแวววาวพร้อมด้วยหอกที่ดำขลับจนยากจะเปรียบแค่เห็นก็รู้ว่าเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นนักรบที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ทหารม้ากองนี้มีจำนวนคนไม่มากนักมีเพียงหนึ่งร้อยแปดคนเท่านั้นบนตัวของแต่ละคนล้วนมีออร่าของเจตนาฆ่าที่รุนแรงแผ่ซ่านออกมาเย็นชาจนหาที่เปรียบไม่ได้เจตนาฆ่าที่สูงเสียดฟ้าทำให้ผู้คนรู้สึกกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ปีศาจขี่กาสนภา เมื่อเห็นทหารม้ากองนี้คนจำนวนไม่น้อยก็รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องทั่วทั้งอาณาจักรบูรพาโลกร้างไม่มีใครที่ไม่รู้จักชื่อของสัตว์ขี่เหล็กเจอจือ พวกเขามาจากตระกูลฉินปีศาจขีกาสนภาใช้อำนาจบาดใหญ่ไปทั่วฟ้าดินใช้อำนาจบาดใหญ่ไปทั่วอาณาจักรบูรพาไม่เคยเป็นสองรองใครมาแต่ไหนแต่ไร เผ่ากุตต้าฉิน กษัตริย์ของประเทศสัพพมานหรี่ตาลงถึงแม้ประเทศสัพพมานจะเจริญรุ่งเรือง แต่ก็ยังไม่กล้าล่วงเกินตระกูลฉินง่าย ฮ่าฮ่า ตำนานเล่าว่าตระกูลฉินมีประวัติศาสตร์อันยาวนานในยุคไทชูเคยมีราชวงศ์หนึ่งที่ปกครองฟ้าดินและครอบครองอาณาจักรดาราทั้งห้าของโลกร้างและปกครองแต่เพียงผู้เดียว ราชวงศ์นี้ก็คือราชวงศ์ต้าฉินภายหลังเมื่อไทชูเกิดภัยพิบัติราชวงศ์จึงล่มสลายคนรุ่นหลังยังคงถือตัวว่าตนเองเป็นคนของราชวงศ์ต้าฉินและใช้ชีวิตอย่างรุ่งเรืองมาโดยตลอด คนที่เป็นผู้นำของปีศาจขีกาสนภากองนี้เป็นชายคนหนึ่งที่สวมชุดเกราะสีดำทั้งตัวแววตาทั้งคู่ของเขาดูเย็นชาจนหาที่เปรียบไม่ได้กิเลนการที่เขาขี่ก็ดูแข็งแกร่งและสง่ายิ่งกว่าของปีศาจขีกาสนภาคนอื่น ฮ่าฮ่า หรือเขาผู้นี้จะเป็นหนึ่งในซื่อจือของตระกูลฉินในรุ่นนี้เจ้าหอจือหยุนถามขึ้นอย่างสงบ ตระกูลฉินในรุ่นนี้มีซื่อจือทั้งสิ้นแปดคนซื่อจือทุกคนล้วนเป็นผู้กล้าที่มีพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมต่อให้เป็นซื่อจือที่มีชื่ออยู่ในลำดับล่างสุดฝึกตนไม่ถึง หนึ่งพัน ปีก็กลายเป็นผู้แข็งแกร่งในแดนเทพมารระดับเจ็ดแล้ว อีกทั้งซื่อจือแปดยังไม่ใช่เทพมารระดับเจ็ดธรรมดาธรรมดาแต่เป็นมกุฎเทพระดับเจ็ด หลังจากนั้นสำนักตระกูลต่างๆก็ค่อยๆตามมา แต่ไม่มีของทัพไหนที่ดูน่าเกรงขามไปกว่าปีศาจขีกาสนภาอีกแล้วอย่างไรเสียตระกูลฉินสามารถยืนหยัดจากยุคไทชูมาจนถึงปัจจุบันได้ก็เป็นเพราะมีมรดกและความสามารถที่น่ากลัวอย่างยิ่งอยู่ในครอบครอง ที่ตั้งของหุบเขาปีศาจตั้งอยู่บนพสุธาห้วงดาราแห่งหนึ่งพสุธาห้วงดาราผืนนี้ไม่ถือว่าใหญ่นักไม่ช้าก็มีผู้คนล้นหลามมีกองกำลังจำนวนมากมาจากธาตุดารานับร้อยทั่วทั้งอาณาจักรบูรพาของโลกร้างและดาวเคราะห์จำนวนนับไม่ถ้วน กำลังพลของสำนักเซียนต้ารวมตัวกันและกวาดสายตามองไปยังกำลังพลของกองกำลังต่างๆเพื่อหาร่องรอยของภูเขาว่านเริน คือคงไม่ใช่ว่าภูเขาว่านเรินไม่กล้าเดินทางมาหรอกใช่ไหมผู้อาวุโสที่สวมชุดคลุมยาวสีขาวซึ่งเป็นผู้นำพูดเยาะเย้ยขึ้นมา หก ตอนนี้เองมีเสียงคำรามที่ดังสนั่นหวั่นไหวเกิดขึ้นจากที่ไกลๆของห้วงดาราเสียงคำรามนี้ราวกับเสียงร้องของมังกรและฟังเหมือนเสียงหอนเกิดลมและสายฟ้าขึ้นกลางท้องฟ้าอนัตตาสั่นไหว ทั่วทั้งห้างดาราสุธาต้องสั่นสะเทือนเพราะเสียงคำรามกองกำลังต่างๆค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองด้วยความสงสัย จากนั้นก็เห็นภูเขาสีม่วงทอดยาวอยู่กลางท้องฟ้า นี่คืออสูรโหดที่ดุร้ายขนาดมหึมามีเกล็ดสีม่วงปกคลุมทั่วร่างกายมีเขาขนาดใหญ่สามเขาที่ดูเหมือนภูเขาอยู่บนหัวสูงเด่นเป็นสง่าราวกับศัสตราวุธที่แหลมคม บนหลังของอสูรโหดมีคนยืนอยู่อย่างหนาแน่นน่าจะมีจำนวนมากกว่าแสนคน คนเยอะขนาดนี้เชียวหรือคนพวกนี้เป็นคนของกองกำลังไหนกัน คนจำนวนไม่น้อยตกใจจนหน้าถอดสีหุบเขาสยบปีศาจเปิดคนของกองกำลังต่างๆที่เดินทางมาอย่างมากก็แค่ หนึ่งถึงสองร้อย คนยังไม่เคยพบเห็นจำนวนที่เยอะขนาดนี้มาก่อน เมื่อเดินทางมาถึงสถานที่ในวันๆอีกครั้งหลัวซิวก็ยืนเอามือไพล่หลังอยู่บนอสูรดูดจิตด้วยสีหน้าตื้นตันใจอย่างสุดแสน หุบเขาสยบปีศาจเรียกได้ว่าเป็นรังเก่าที่เขาเคยดูแลมานานผ่านมาหลายปีขนาดนี้ได้เดินทางกลับมายังสถานที่ในวันๆอีกครั้งจะไม่ให้เขารู้สึกตื้นตันใจได้อย่างไร จากนี้เป็นต้นไปหุบเขาสยบปีศาจจะเป็นอาณาเขตของข้า ส่วนพวกเจ้ามาทางไหนก็จงกลับไปทางนั้น สายตาของหลัวซิวสังเกตเห็นกองกำลังต่างๆที่อยู่บนห้วงพสุธาด้านล่างนานแล้วครั้งนี้เขาพาคนที่อยู่ข้างกายเขามาด้วยทั้งหมด ย่อมไม่มีทางอนุญาตให้มีใครเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับหุบเขาสยบปีศาจได้อย่างแน่นอน อะไรนะ เมื่อได้ยินดังนั้นกำลังพลของกองกำลังต่างๆก็ผงะไป จากนั้นก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่หัวเราะร่าออกมา เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร เจ้าบอกว่าหุบเขาสยบปีศาจเป็นอาณาเขตของเจ้าอย่างนั้นหรือทำไมเจ้าไม่พูดว่าทั่วทั้งอาณาเขตบุรพาโลกร้างล้วนเป็นของเจ้าทั้งหมดเสียเลยล่ะมีคนพูดเยาะเย้ยขึ้น เจ้าคนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงสำนักเซียนต้าโหลของเราขอดูหน่อยสิว่าเจ้ามีความสามารถแค่ไหนถึงกล้าพูดเช่นนี้ออกมา คราวนี้ผู้อาวุโสที่นำทัพสำนักเซียนต้าโหลเหาะขึ้นไปในอากาศและตะโกนขึ้นอย่างดุดัน ถึงแม้อีกฝ่ายจะมีกำลังพลนับแสนแต่กองกำลังต่างๆที่มาจากอาณาเขตบุรพาโลกร้างกลับไม่ได้ใส่ใจเพราะถึงแม้จะมีกำลังพลมากแต่ความสามารถโดยรวมกลับไม่แข็งแกร่งเท่าไรนักส่วนใหญ่ล้วนมีผลการฝึกกตนอยู่เพียงแค่ระดับเทพมารระดับสี่เท่านั้นถึงขั้นว่ามีอีกจำนวนมากที่เป็นเหมือนมดตัวเล็กๆเพราะมีผลการฝึกตนอยู่เพียงแค่เทพมารระดับสามเท่านั้น ในห้วงดาราโลกมหาศักดิ์อย่างน้อยต้องมีผลการฝึกตนในระดับเทพมารระดับห้า จึงจะถือว่ามีคุณสมบัติท่องไปในห้วงดาราอาศัยเพียงคนหมู่มากเช่นนี้ก็คิดจะยึดครองหุบเขาสยบปีศาจอย่างนั้นหรือ สำนักเซียนต้าโหลดีมากละวิโหล เจ้าจงไปฆ่าเขาเสียหลัวเซียวกวาดสายตามองผู้อาวุโสของสำนักเซียนต้าโหลเล็กน้อย จากนั้นก็หันไปพูดกับละวิโหลที่ยืนอยู่ข้างๆอย่างเย็นชา ประมุขเขาละวิโหลที่แท้ก็เป็นคนของภูเขาว่านเริ่นวันนี้ข้าจะได้แก้แค้นให้ผู้อาวุโสหลู่พอดีเอาชีวิตของเจ้ามาเสียเถอะ เมื่อเห็นละวิโหลที่ยืนอยู่ข้างๆหลัวซิวผู้อาวุโสต้าโหลผู้นี้ก็ตะคอกออกมาด้วยความโกรธทันทีเขายกมือใหญ่ขึ้นและฟาดไปยังจุดที่หลัวซิวยืนอยู่ สำหรับผู้แข็งแกร่งที่มีผลการฝึกตนในระดับเทพมารระดับแปดเช่นเขาคนนับแสนที่อยู่บนหลังของอสูรดูดจิตมีเพียงประมุขเขาลี่วิโหลคนเดียวเท่านั้นที่เขาเห็นอยู่ในสายตาส่วนคนอื่นๆล้วนไม่คู่ควรให้พูดถึง การลงมือของผู้อาวุโสต้าโหลหลัวซิวไม่ได้แยแสเลยสักนิดละวิโหลที่สวมชุดกระโปรงสีเขียวเหาะขึ้นไปบนอาจจากนั้นจึงขวางมือใหญ่ที่เขาฟาดเข้ามา กงหยางฉวนคู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้าละวิโหลพูดขึ้นอย่างเย็นชา เมื่อเห็นละวิโหลคนจำนวนมากต่างก็รู้แล้วว่า คนเหล่านี้มาจากภูเขาว่านเริ่นถึงแม้ยังคงงุนงงว่าภูเขาว่านเริ่มมีคนมากมายขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไรแต่ทุกคนต่างรู้ดีว่าภูเขาว่านเริ่นและสำนักเซียนต้าโหลเป็นศัตรูคู่แค้นกันมานาน แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนงุนงงก็คือแต่ไหนแต่ไรมาภูเขาว่านเริ่นมักอ่อนน้อมถ่อมตนและไม่หาเรื่องใส่ตัวง่ายๆแต่ในช่วงนี้ภูเขาว่านเริ่นกลับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากรู้ว่าผู้สืบทอดแดนศักดิ์สิทธิ์ในอดีตนี้จะรุ่งเรืองขึ้นอย่างฉับพลันอีกครั้งแล้ว คือข้ารู้ดีว่าที่เจ้าสามารถสังหารผู้อาวุโสหลู่ได้ย่อมต้องมีความสามารถแต่มรดกของภูเขาว่านเริ่นของเจ้าเมื่อเทียบกับของสำนักเซียนต้าของเราแล้วยังห่างไกลกันอีกมาก ขณะที่พูดอยู่นั้นกงหยางฉวนก็เหาะขึ้นไปเพียงชั่วพริบตาก็ขึ้นไปอยู่กลางท้องฟ้าและเผชิญหน้ากับละวิโหลรอบกายของเขามีออร่าอันแข็งแกร่งแผ่ซ่านออกมา รู้ทั้งรู้ว่าหลู่ปู้เหวยถูกสังหารแต่กงหยางฉวนยังกล้าต่อสู้ย่อมแสดงว่าเขามีความมั่นใจในตนเองพอสมควรเขาค่อยๆยกมือขวาขึ้นในมือปรากฏระฆังเซียนขึ้นมาหนึ่งใบระฆังเซียนสั่นสะเทือนปรากฏห่วงโซ่แห่งกฎออกมาเป็นสาย คลุมโลกาศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้แข็งแกร่งในระดับเทพมารระดับเก้าเท่านั้นที่สามารถครอบครองได้ค่อยๆแผ่ซ่านออกมา อาวุธเทพระดับเก้า เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่กงหยางฉวนมีอยู่ในครอบครองคืออาวุธเทพระดับเก้าที่น่าเกรงขามอย่างยิ่ง ตายเสียเถอะ กงหยางฉวนตะโกนออกมาระฆังเซียนได้รับการบูชาระฆังเซียนสั่นสะเทือนและส่งเสียงดังสนั่นอนัตตาแตกเป็นเสียงเสียงในทันใดคลื่นเสียงถาโถมเข้ามาระลอกแล้วระลอกเล่าราวกับคลื่นยักษ์ย้ายซัดสาดไปทั่วทุกทิศทาง ละวิโหลมีสีหน้าสงบนิ่ง นางชูนิ้วมือขึ้น กดห้วงเวลาผสมผสานเข้าด้วยกันหอคอยเทพนิรยวิภาปรากฏขึ้นมาเหนือศีรษะและขวางคลื่นเสียงจำนวนมหาศาลเอาไว้ด้านนอกจนไม่อาจทำร้ายถึงตัวนางได้เลยแม้แต่น้อย ตอนนี้เองนางค่อยๆก้าวออกไปด้านหน้าหนึ่งก้าวจากนั้นร่างกายของนางก็ก้าวข้ามปริภูมิที่กีดขวางอยู่ จากนั้นก็ไปปรากฏตัวอยู่ต่อหน้ากงหยางฉวนทันที นี่คือการใช้กฎปริภูมิแม้จะอยู่ใกล้กันมากแต่กลับรู้สึกเหมือนอยู่ไกลหอคอยเทพนิรยวิภาทับลงไปโดยนำพากฎของเวลาไปด้วยทำให้ส่งผลกระทบต่อห้วงเวลาโดยรอบ เมื่อรู้สึกว่าพลังของห้วงเวลาโดยรอบต่างได้รับผลกระทบ กงหยางฉวนก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมากถึงแม้เขาจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่มีพลังแห่งกฎอยู่ในครอบครองแต่เมื่อเทียบกับกฎห้วงเวลาแล้วกลับแตกต่างกันอย่างยิ่ง ผู้หญิงคนนี้คือประมุขเขาของภูเขาว่านเริ่นหรือช่างมีความสามารถที่แข็งแกร่งจริงๆเมื่อเทียบกับผู้อาวุโสกงหยางแล้ว ผลการฝึกตนของนางด้อยกว่าถึงสองแดนเล็ก ประมุขเขาละวิโหลผู้นี้มีพรสวรรค์คือที่ยอดเยี่ยมจริงๆวิชาที่นางฝึกตนอย่างน้อยต้องเป็นวิชาจักรพรรดิเทพระดับเก้า ตำนานกล่าวว่าราชาเทพว่านเริ่นผู้ซึ่งเป็นอาจารย์ปู่ของภูเขาว่านเริ่นเคยติดตามผู้สูงส่งในสมัยโบราณผู้หนึ่งไม่แน่ว่าวิชาของภูเขาว่านเริ่นอาจมีที่มาที่ไปเช่นนี้ก็เป็นได้ การต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างละวิโหลและกงหยางฉวนหากเป็นคนที่สายตาเฉียบแหลมล้วนมองออกว่าวลี่โหลมีพลังแห่งเกณฑ์ของห้วงเวลาอยู่สองประเภทและต้องมีระดับของวิชาที่ใช้ในการฝึกตนที่สูงมากเช่นกัน วิชาจักรพรรดิเทพระดับเก้าหรือหากสามารถฝึกได้อย่างสมบูรณ์ในอนาคตอาจอยู่เหนือกว่าแดนนวสวรรค์ได้เลย แววตาของซื่อจือแปดแห่งตระกูลฉินซึ่งเป็นผู้นำของปีศาจขีกาสนภาสั่นคลอน ในฐานะผู้สืบทอดโบราณของตระกูลต้าฉินย่อมไม่ขาดแคลนวิชาจักรพรรดิเทพระดับเก้าอย่างแน่นอนแต่วิชาจักรพรรดิเทพระดับเก้าที่จะทำให้คนสามารถฝึกกฎเกณฑ์ห้วงเวลาได้นั้นต่อให้เป็นมรดกของตระกูลต้าฉินก็ไม่มีอยู่ ต้องรู้ว่าผู้แข็งแกร่งในแดนเดียวกันพลังแห่งเกณฑ์ที่ตนเองบรรลุจะแข็งแกร่งหรือไม่นั้นนับว่ามีบทบาทสำคัญต่อความแข็งแกร่งในการต่อสู้ ตัวอย่างเช่นผู้แข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิเทพระดับเก้าสองคนคนหนึ่งฝึกกฎเบญจธาตุทั้งห้าส่วนอีกคนฝึกกฎห้วงเวลาย่อมเป็นผู้ที่ครอบครองกฎห้วงเวลาที่จะมีความสามารถที่แข็งแกร่งกว่าเล็กน้อย ลวิโหลรีบจบการต่อสู้หลัวซิวค่อยๆเอ่ยปากขึ้นโดยที่สายตาจับจ้องไปที่หุบเขาสยบปีศาจที่ถูกเมฆหมอกปกคลุมอยู่ตลอดเวลา โอย ทันใดนั้นเองมีเสียงร้องโหยหวนที่น่าเวทนาดังขึ้นทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงกับภาพที่เกิดขึ้นในมือของลวิโหลมีแสงเทลสีไพรพุ่งออกมาถึงแม้กงหยางฉวนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามจะมีอาวุธเทพระดับเก้าอยู่ในมือก็ต้องตายอย่างน่าอนาถในทันทีร่างกายของเขาแหลกสลายกลายเป็นหมอกเลือดไม่เหลือแม้กระทั่งเศษกระดูก ในขณะเดียวกันนี้ ออร่าที่กว้างใหญ่และยากจะคาดเดาก็กระจายไปทั่วฟ้าดินทำให้ทุกคนต่างรู้สึกเหมือนมีภูเขานับแสนมากดทับอยู่ที่หน้าอกแม้กระทั่งจะหายใจก็ยังลำบาก การที่สามารถสังหารกงหยางฉวนได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ย่อมเป็นเพราะลวิโหลใช้ทหารจักรวรรดิเลิศล้ำอย่างตราเขามังกรฉิวถึงแม้จะเก็บกลับในชั่วพริบตาแต่พลังอันน่าเกรงขามของทหารจักรวรรดิสูงสุดก็ยังคงถูกคนอื่นๆรับรู้และสัมผัสได้ แต่หลัวซิวไม่สนใจสิ่งนี้อีกต่อไปแล้วเพราะเขามาถึงหุบเขาสยบปีศาจแล้วขอเพียงเข้าไปในหุบเขาสยบปีศาจได้ต่อให้ต้องเผยความลับเรื่องการครอบครองทหารจักรวรรดิเลิศล้ำออกมาก็ไม่เป็นไรใครกล้าเข้ามาแย่งชิงเท่ากับคนผู้นั้นรนหาที่ตาย ทหารจักรวรรดิเลิศล้ำ มีคนอุทานออกมาด้วยความต่อใจต่อให้เป็นพันราชาระดับเก้าสมบัติมกุฎระดับเก้าหรือแม้กระทั่งทหารจักรวรรดิระดับเก้าก็ไม่มีแรงกดดันที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ดังนั้นคำอธิบายเพียงอย่างเดียวที่พอจะมีอยู่ก็คือภูเขาว่านเริ่นมีทหารจักรวรรดิเลิศล้ำชิ้นหนึ่งอยู่ในครอบครอง นอกจากอาวุธเทพมหาศักดิ์ที่ถูกยึดกุมอยู่ในมือผู้แข็งแกร่งระดับผู้สูงส่งทุกคน ทหารจักรวรรดิเลิศล้ำก็ถือเป็นสมบัติชั้นสุดยอดแล้ว ยิ่งกว่านั้นคือทหารจักรวรรดิเลิศล้ำที่เทพมารระดับแปดคนหนึ่งยึดกุมนั้นเพียงพอที่จะสามารถต่อกรกับเทพมารระดับเก้าทั่วไปได้ด้วย กระทั่งบัดนี้ผู้คนในสำนักเซียนต้าโหลถึงจะถือว่าทราบอย่างแท้จริงว่าเหตุใดภูเขาว่านเริ่นถึงไม่ได้นำสำนักเซียนต้ามาไว้ในสายตาเลยแม้แต่น้อยต่อให้มีอาจารย์ปู่ระดับเทพมารระดับเก้าคุ้มกันรักษาแล้วอย่างไรแค่อาศัยพลานุภาพของทหารจักรวรรดิเลิศล้ำภูเขาว่านเริ่นก็ไม่เกรงกลัวเลยด้วยซ้ำในส่วนของกองกำลังอื่นๆที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั้นก็ตกตะลึงพรึงเพริดไปหมดแล้วแม้นการเปิดหุบเขาสยบปีศาจจะเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็ไม่ถึงขั้นพกอัญญบัลลังก์แห่งสำนักมาด้วยประมุขเขาว่านเริ่นละวิโหลยึดกุมทหารจักรวรรดิเลิศล้ำหนึ่งชิ้นเขาจึงเป็นผู้ที่มีสิทธิ์มีเสียงณที่แห่งนี้มากที่สุดอย่างแน่นอน ดูดจิตลงไป จากการที่หลัวซิวเอ่ยปากพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งลำตัวที่ใหญ่โตมโหฬารของดูดจิตก็จุติลงมาจากนภาสูงกำลังคนจากกองกำลังทั้งหลายที่มาจากอาณาจักรตะวันออกแห่งโลกร้างต่างพากันหลบเลี่ยงเมื่ออยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ไม่มีคนกล้าขัดขวางเลยด้วยซ้ำมาดแม้นว่าเป็นซื่อจือแปดแห่งตระกูลหลางกู้นที่เจริญรุ่งเรืองอย่างสุดขีดเหมือนดวงตะวันกลางฟ้าจะพาปีศาจขีกาสนภามาด้วย เวลานี้ก็ไม่กล้าพูดอะไรเช่นกัน หลัวซิวกระโดดลงไปจากเหนือศีรษะดูดจิตย่างเท้ามาถึงทางเข้าหุบเขาสยบปีศาจทางเข้าคือประตูประภาสิทธิ์สีทองสองบานทั้งหุบเขาสยบปีศาจเดี๋ยวผลุบเดี๋ยวโผล่อยู่กลางหมอกที่ขมุกขมัว ปกติหุบเขาสยบปีศาจจะอำพรางอยู่ในอนัตตามาโดยตลอดซึ่งจะปรากฏแค่บางช่วงที่ไร้กฎเกณฑ์เฉกเช่นวินาทีนี้ ในส่วนของประตูประภาสิทธิ์ทั้งสองบานของหุบเขาสยบปีศาจนั้นก็ใช่ว่าจะไม่เคยมีคนพยายามใช้อำนาจทลายมันมาก่อนทว่ากลับไม่เคยมีคนทำสำเร็จเลยมาดแม้นว่าผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิเทพระดับเก้ามาถึงก็ทำอะไรไม่ได้ ละวิโหลเดินตามอยู่ด้านหลังหลัวซิวสายตาของผู้แข็งแกร่งจากกองกำลังทั้งหลายที่อยู่บริเวณรอบๆล้วนเต็มเปี่ยมไปด้วยความระแวดระวังพลานุภาพของทหารจักรวรรดิเลิศล้ำมันทำให้ผู้คนหวาดหวั่นได้จริง ฮ่าฮ่า ศักยภาพของกงหยางชวนที่ยึดกุมอาวุธเทพระดับเก้าก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน แต่เมื่อเผชิญหน้ากับพลานุภาพของทหารจักรวรรดิเลิศล้ำแล้ว สุดท้ายก็ถูกสังหารภายในเสี้ยววินาทีอยู่ดีมิใช่หรือ ข้าไม่อยากพูดคำพูดไร้สาระเป็นครั้งที่สองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพสุธาห้วงดาราที่หุบเขาสยบปีศาจคงอยู่จักตกเป็นอาณานิคมของข้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าก็คือเจ้าแห่งหุบเขาสยบปีศาจ หลัวซิวก้าวเท้าเดินไปด้านหน้าประตูประภาสิทธิ์ทั้งสองบานตรงทางเข้าหุบเขาสยบปีศาจเขากวาดมองผู้คนที่อยู่รอบๆด้วยแววตาที่เยือกเย็นให้เวลาพวกเจ้าออกจากสถานที่แห่งนี้ภายในเวลาสิบลมหายใจมิเช่นนั้นพวกเจ้าก็ไม่ต้องกลับแล้วล่ะ เมื่อพูดคำพูดดังกล่าวออกมาก็มีความเยือกเย็นปรากฏบนใบหน้าเหล่าผู้แข็งแกร่งที่เป็นผู้นำของกองกำลังทั้งหลายหากผู้ที่พูดคำพูดดังกล่าวออกมาคือประมุขเขาและวิโหลบางทีพวกเขาอาจไม่เป็นเช่นนี้ทว่าชายหนุ่มคนนี้คือผู้ใดเขามีสิทธิ์อะไรมาพูดจาโอหังเช่นนี้ ทว่าสิ่งที่ทำให้ผู้แข็งแกร่งจากกองกำลังทั้งหลายไม่เข้าใจมากกว่านั้นคือประมุขเขาลี่วิโหลที่ยึดกุมทหารจากกรวนดิดล้ำถึงขั้นเดินตามอยู่ด้านหลังชายหนุ่มคนนั้นอย่างนั้นหรือประหนึ่งเบื้องล่างที่จงรักภักดีนี่จึงทำให้คนจำนวนไม่น้อยต่างคาดเดาว่า ตกลงชายหนุ่มคนนี้มีภูมิหลังและความเป็นมาที่น่าทึ่งอย่างไรกันแน่ คนดังกล่าวมีนามว่าหลัวซิวเล่ากันว่าเป็นศิษย์ใจกลางคนใหม่ของภูเขาว่านเรินสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับภูเขาว่านเรินในช่วงนี้นั้นกองกำลังทั้งหลายก็พอเข้าใจอยู่บ้างต่างเคยได้ยินเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศิษย์ใจกลางคนใหม่อยู่ ทว่ายิ่งเป็นเช่นนี้กลับยิ่งทำให้ผู้คนรู้สึกสงสัยมากเข้าไปใหญ่เหตุใดศิษย์ใจกลางเล็กๆคนหนึ่งถึงจองหองเช่นนี้สามารถทำให้ประมุขเขาลี่วิโหลคอยเดินตามอยู่ด้านหลังเขาดั่งเบื้องล่างเลยหรือ นี่มันศิษย์ใจกลางอะไรนี่มันเหมือนอาจารย์ปู่ของภูเขาว่านเรินชัดๆแม้นภูเขาว่านเรินของเจ้าจะมีทหารจักรวรรดิเลิศล้ำแต่ก็ไม่ควรจองหองเช่นนี้เจ้าจักยึดครองหุบเขาสยบปีศาจคนเดียว ก็ต้องถาม ถามก่อนว่ากองกำลังทั้งหลายในอาณาจักรตะวันออก แห่งโลกร้างเห็นด้วยหรือไม่ เรื่องราวดำเนินการมาจนถึงวินาทีนี้ในที่สุดซื่อจือแปดแห่งตระกูลต้าฉินก็เอ่ยปากพูดอย่างอดกลั้นต่อไปไม่ไหว ทันทีที่เขาเอ่ยปากพูดก็ทำให้ผู้แข็งแกร่งจากกองกำลังทั้งหลายพูดคล้อยตาม ซื่อจือแปดพูดถูกมีทหารจักรวรรดิเลิศล้ำไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ไร้เทียมทานตระกูลต้าฉินมีราชาเทพระดับเก้าการที่จะกดอัดภูเขาว่านเรินของพวกเจ้านั้น ก็สามารถทำได้ภายในเวลาเพียงแวบเดียวเท่านั้น ไม่ใช่แค่ตระกูลต้าฉินเท่านั้นที่มีราชาเทพสำนักตงหลิงเซิ่งยิ่งมีบรรพอาจารย์มกุฎระดับเก้าคงอยู่ในโลกใบนี้อีกด้วย สำหรับคำพูดเหล่านี้ของผู้แข็งแกร่งจากกองกำลังทั้งหลายนั้นหลัวซิวเบื่อที่จะตอบโต้เลยด้วยซ้ำเขาพูดไปตั้งนานแล้วว่าเขาจักไม่พูดคำพูดไร้สาระเป็นครั้งที่สอง ไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยใดผู้แข็งแกร่งเทพมารระดับเก้าล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งที่มีอิทธิพลมากการที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนานาบนวิถียุทธจนฝึกตนถึงแดนเทพมารระดับเก้าได้นั้นมันยากลำบากมากเพียงใด เทพมารระดับเก้าทุกคนล้วนสามารถริเริ่มการถ่ายทอดสืบสานที่ไม่ได้กว่าระดับแดนศักดิ์สิทธิ์มีภูมิฐานแน่นหนา ลึกซึ้งมากจนไม่อาจคาดเดาได้ มาดแม้นว่าภูเขาว่านเริ่นจะมีทหารจักรวรรดิเลิศล้ำแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีผู้แข็งแกร่งเทพมารระดับเก้าคอยคุ้มกันรักษาเลยแม้แต่คนเดียวซึ่งไม่สามารถปลดปล่อยพลานุภาพที่แท้จริงของทหารจักรวรรดิเลิศล้ำออกมาได้เลยด้วยซ้ำยิ่งกว่านั้นคือทหารจักรวรรดิเลิศล้ำเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนอิจฉาริษยาเพราะนั่นมันสมบัติที่แม้แต่ผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิเทพระดับเก้ายังใฝ่หามากๆเชียวนะการที่ภูเขาว่านเริ่นเปิดเผยอุบายไพ่เด็ดเช่นนี้ออกมานั้นคนส่วนมากก็ล้วนมองว่านี่เป็นการหาที่ตายชัด ฮ่าฮ่า และในเวลานี้เองกองกำลังทั้งหลายก็ใช้อุบายเคล็ดวิชาต่างๆแพร่งพรายข่าวคราวที่ภูเขาว่านเริ่นมีทหารจักรวรรดิเลิศล้ำออกไปใช้เวลาไม่นานต้องมีผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานก้าวข้ามผ่านอนัตตาแล้วย่างกรายมายังสถานที่แห่งนี้อย่างแน่นอน สำหรับการก่อกวนเล็กๆน้อยๆอย่างลับๆของกองกำลังทั้งหลายนั้นไม่ต้องบอกหลัวซิวก็คิดได้แล้ว เขานำมือทั้งสองข้างวางลงบนประตูประภาสิทธิ์ทั้งสองบานตรงทางเข้าหุบเขาสยบปีศาจก่อนจะเคาะด้วยจังหวะพิเศษที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความล้ำลึกเบา ฮ่าฮ่า ตั้งแต่โบราณกาลมายังไม่มีผู้ใดสามารถเปิดหุบเขาสยบปีศาจได้มีเพียงเจ้าหุบเขาสยบปีศาจแสดงตนด้วยตนเองประตูประภาสิทธิ์ถึงจะหายไปและคนอื่นๆถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปตามหาสมบัติในหุบเขา อดีตก็เคยมีผู้ชนะวิถีค่ายระดับเทพระดับเก้าตลอดจนผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานระดับจักรพรรดิเทพระดับเก้าสหาวิธีเปิดหุบเขาสยบปีศาจเช่นกันทว่าสุดท้ายล้วนจบลงด้วยความล้มเหลว แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้ผู้คนต่างรู้สึกช็อกเป็นอย่างยิ่งคือเมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตูประภาสิทธิ์ทั้งสองบานขาองค์หุบเขาสยบปีศาจแล้วใช้นิ้วมือทั้งสองข้างเคาะลงบนประตูประภาสิทธิ์เบาๆก็มีระลอกคลื่นที่สามารถมองเห็นได้ด้วยเนื้อตาเปล่ากระเพื่อมขึ้นขึ้นลงลงอยู่บนประตูประภาสิทธิ์ไม่นึกเลยว่าจะมีลางที่หุบเขาสยบปีศาจจะเปิดออกปรากฏ นี่มันเป็นไปได้อย่างไร นี่เป็นความคิดเพียงหนึ่งเดียวที่ปรากฏในหัวทุกคนเนื่องจากเรื่องนี้มันเหลือเชื่อมากเกินไปแล้วในขณะที่ทุกคนกำลังรู้สึกมึนงงอยู่นั้นประตูประภาสิทธิ์ก็หายไปแล้วส่วนเงาร่างของหลัวซิวก็กระพริบแล้วหายไปโดยตรงเข้าไปในหุบเขาสยบปีศาจ ถัดจากนั้นพวกละวิโหลก็พากันหายเข้าไปในตำแหน่งของประตูประภาสิทธิ์เช่นกัน เงาร่างของแต่ละคนหายวับไปแล้ว ร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬารของดูดจิตสั่นเทิมทีหนึ่งก่อนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยภาษิตจำนวนมากในตระกูลเทพสงครามเผ่าจี้รวมไปถึงภูเขาว่านเริ่นเข้าไปในหุบเขาสยบปีศาจหมดแล้ว หุบเขาสยบปีศาจเปิดออกแล้ว ผู้แข็งแกร่งจากกองกำลังทั้งหลายต่างมองหน้าซึ่งกันและกันเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้มันแปลกประหลาดมากเกินไปแล้วอดีตทุกครั้งที่หุบเขาสยบปีศาจเปิดออกทุกคนล้วนจะพุ่งเข้าไปอย่างอดใจรอไม่ไหวแต่ครั้งนี้พวกเขากลับรู้สึกหวาดกลัวไม่กล้าทำอะไรบุ่มบาม ซื่อจือผู้บัญชาการนำปีศาจขีกาสนภาคนหนึ่งเดินมาข้างกายซื่อจือแปดหุบเขาสยบปีศาจเปิดออกแล้วตกลงจะเข้าไปหรือไม่เข้าไปนั้นต้องให้ซื่อจือแปดเป็นผู้ตัดสินใจอยู่แล้ว อย่าเพิ่งทำอะไรบุ่มบ่ำจักดีกว่าคอยบรรพอาจารย์ย่างกรายมาถึงค่อยว่ากันอีกทีซื่อจือแปดโบกมือไปมาเขม็งมองทางเข้าหุบเขาสยบปีศาจพลางแสยะยิ้มอย่างเยือกเย็นพลางพูดเมื่อเปรียบเทียบกับหุบเขาสยบปีศาจแล้วทหารจักรวรรดิเลิศล้ำสามารถทำให้เหล่าบรรพอาจารย์ต้านโครมโครมได้มากกว่า กงหยางชวนถูกสังหารสำนักเซียนต้าโหลสั่นสะเทือนอีกครั้ง หลังจากทราบข่าวว่าภูเขาว่านเริ่นถึงขั้นมีทหารจักรวรรดิเลิศล้ำบรรพจารย์ต้าโหลที่คอยปกปักรักษาอยู่ในส่วนลึกของสำนักเขามาโดยตลอดก็ออกจากการปิดขังเช่นกันฉีกกระชากอนัตตาอย่างไม่ลังเลใจก่อนจะมุ่งหน้าตรงมายังทิศทางของหุบเขาสยบปีศาจโดยตรง เมื่อประเมินจากทั้งอาณาจักรตะวันออกแห่งโลกร้างการปรากฏของทหารจักรวรรดิเลิศล้ำเพียงพอที่จะสามารถทำให้เฒ่าประซ่อนหลาดเร้นทุกคนหวั่นไหวได้ ภายในเวลาชั่วขณะมีพลังออร่าอันน่าทึ่งที่มโหฬารพันลึกแผ่กระจายออกไปจากอาณาจักรตะวันออกแห่งโลกร้างอยู่เป็นระยะ สายตาที่นับไม่ถ้วนล้วนจับจ้องไปยังพสุธาห้วงดาราที่เป็นที่ตั้งของหุบเขาสยบปีศาจ หุบเขาสยบปีศาจ เดินเข้าไปในหุบเขาสยบปีศาจหลัวซิวเบิ่งมองฟ้าดินผืนนี้ที่นี่เคยมีลายค่ายนับไม่ถ้วนที่เขาสลักวาดด้วยมือตนเองระหว่างฟ้าดินมีแก่นสารพลังจิตที่เข้มข้นถึงขีดสุดเชี่ยวกราก ฟ้าดินภายในหุบเขาสยบปีศาจได้ประกอบขึ้นมาเองตามธรรมชาติพื้นที่ฟ้าดินผืนนี้ไม่กว้างใหญ่มากนักแต่ก็กว้างใหญ่กว่าพสุธาห้วงดาราด้านนอกอย่างแน่นอนที่นี่มีกลุ่มภูเขาที่ระดับความสูงแตกต่างกันมีแม่น้ำใหญ่ที่ไหลเชี่ยวอย่างไม่หยุดหย่อน และยิ่งมีมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ซึ่งหล่อเลี้ยงสมบัติของล้ำค่าพิสดารต่างๆออกมามากจนนับไม่ถ้วน ไป หลัวซิวกระโดดขึ้นมาเหนือศีรษะดูดจิตก่อนจะใช้นิ้วชี้ไปทางส่วนลึกของหุบเขาสยบปีศาจ นั่นคืออะไรขอรับ ทันใดนั้นเองก็มีลูกศิษย์เผ่าจี้อุทานอย่างตะลึงแล้วใช้นิ้วชี้ไปทางจุดสีดำที่อยู่บนท้องฟ้าที่อยู่ห่างไกลออกไป จากการที่ยิ่งอยู่ยิ่งเข้าใกล้จุดสีดำดังกล่าวสีหน้าของคนจำนวนไม่น้อยก็ต่างเปลี่ยนไปอย่างมาก เมื่อมองจากที่ไกลๆมันคือจุดสีดำหนึ่งจุดทว่าเมื่อประชิดใกล้แล้วถึงจะพบว่ามันคือสัตว์ปีกทมิฬดุร้ายที่เมื่อกางปีกทั้งสองข้างออกมาแล้ว มันก็มีความยาวเกือบ สามพัน เมตรเลย ขนตามตัวมันคือขนสีดำที่มันวาวเมื่อกางปีกแล้วยาวเกือบ สามพัน เมตรบนหัวมีหงอนเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันคือราชาวิหนิน พลังออร่าของราชาวิหคณินตัวนี้ดูดันแข็งแกร่งซึ่งศักยภาพของมันไม่อ่อนกว่าผู้แข็งแกร่งเทพมารระดับเจ็ดอย่างแน่นอน ลวิโหลจะลงมือทันทีแต่กลับถูกหลัวซิวโบกมือหยุดยั้งเอาไว้ก่อนแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งภายในหุบเขาสยบปีศาจมีอสูรกายที่แข็งแกร่งเยอะมาก ผู้ที่ผลการฝึกตนสูงอย่าเข่นฆ่าที่นี่ ให้ผู้ที่มีผลการฝึกตนเหมาะสมไปขัดเกลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากอสูรกายเหล่านั้นจักดีที่สุด ผู้อาวุโสจงหลีราชาวิหนินตัวนี้ฝากให้ท่านด้วยล่ะหลัวซิวมองไปทางจงหลีโปพลางพูด จงหลีโปก้าวเดินออกมาหลังจากได้ยินก่อนจะกลายร่างเป็นแสงกลรุ้งยาวดวงหนึ่งแล้วบินตรงไปยังทิศทางที่ราชาวิหคณินตัวนั้นบินมา เมื่อหลายแสนล้านปีก่อนอสูรกายที่มีคุณสมบัติถูกอหลัวซิวเก็บไว้เลี้ยงและแพร่พันธุ์อยู่ในหุบเขาสยบปีศาจได้นั้นล้วนเป็นอสูรกายที่มีสายเลือดกลายพันธุ์ที่แข็งแกร่งแม้นผลการฝึกตนของจงหลีโปจะเป็นเทพมารระดับเจ็ดขั้นสูงแต่เมื่อปะทะกับราชาวิหนินตัวนี้แล้วกลับโค่นล้มได้ยากมากเหมือนกันไม่ได้เปรียบเลยแม้แต่น้อย ขนของราชาวิหนินแข็งแกร่งดั่งเหล็กเซียนสมบัติอาวุธเทพระดับเจ็ดไม่สามารถทลายเกราะป้องกันของมันได้เลยด้วยซ้ำ แต่ทว่าราชาวิหนินก็มีสติปัญญาในระดับที่แน่นอนเช่นกัน เมื่อสังเกตเห็นว่าในตำแหน่งที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมีผู้แข็งแกร่งเผ่าพันธุ์มนุษย์กลุ่มหนึ่งกำลังจ้องตาเป็นมัน ฉะนั้นมันจึงไม่ได้พัวพันอยู่กับจงหลีโปปีกทั้งสองข้างสั่นเทิ้มกลายร่างเป็นพายุดำลูกหนึ่ง หายไปจากท้องฟ้าที่อยู่ห่างออกไปไกล นี่จึงทำให้จงหลีโปรู้สึกไม่เป็นสุขเล็กน้อยในขณะเดียวกันก็ตระหนักข้อบกพร่องของตนได้เช่นกันกลับไปบนหลังดูดจิตแล้วเริ่มขบคิดจุดบกพร่องในการฝึกตนบนวิธียุทธของตัวเอง หลัวซิวรู้สึกพึงพอใจต่อสิ่งนี้มากอสูรกายที่ใช้ชีวิตแพร่พันธุ์อยู่ในหุบเขาสยบปีศาจล้วนไม่ธรรมดาซึ่งสามารถปลุกเร้าให้ผู้คนที่อยู่รอบกายเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ช่วงเวลาถัดจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ถูกลิขิตไว้แล้วว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนไม่อาจลืมเลือนราชาวิหนินที่อยู่ในนี้เป็นเพียงอสูรกายที่ธรรมดามากๆหลังจากเข้าไปยังส่วนที่ลึกกว่าของหุบเขาสยบปีศาจแล้วถึงขั้นมีอสูรยักษ์ย้ายเทพมารระดับเก้าและราชามารที่ลักษณะท่าทางเหิมเกริมดุดันปรากฏอยู่เป็นระยะ อสูรกายระดับนี้ไม่ใช่พวกหลัวซิวณวินาทีนี้สามารถต่อกรได้ด้วยอยู่แล้วแต่หลัวซิวกลับสามารถควบคุมลายค่ายทั้งหมดในหุบเขาสยบปีศาจและเขาก็ไม่ได้กำจัดอสูรยักษ์ย้ายราชามารเทพมารระดับเก้าเหล่านั้นทิ้งเช่นกันแต่เป็นการกระตุ้นลายค่ายเพื่อทำให้พวกมันตกใจแล้วหนีไป ระหว่างทางสามารถพูดได้เลยว่าทุกคนต่างมีจิตใจที่คอยระมัดระวังอย่างมาก มีเพียงล่าคนเดียวเท่านั้นที่ตื่นเต้นดีใจอย่างยิ่งเนื่องจากครั้นเมื่อเขาติดตามนายท่านเขาเคยใช้ชีวิตอยู่ในหุบเขาสยบปีศาจนานมาก ฮ่าฮ่า